ที่มาครั้งนี้มาในโครงการของโรงเรียนในฝัน
ตัวพูดไม่เป็นอ่ะ อาจจะอยู่เป็นเพื่อน
แต่เดิมนะคะดิฉันก็มีพื้นฐานในการศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ไม่ปรับตัว ทางบวกคืออะไร
นะคะ แล้วก็เชื่อในบาปบุญคุณโทษ แต่ก็ไม่แจ้งนะคะ
นี่
แล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำที่เราคิดว่า ดีและไม่ดีในตัวเองและคนอื่นนะคะ ก็ ทราบว่าในขาวมีดำ แล้วก็ในดำก็มีขาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเองก็ได้เหมือนกับได้มาส่องกระจกค่ะ ได้ดูเงาของตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดีนะคะ ก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงตนเองนะคะ แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือความศรัทธาที่มีต่อผู้มีพระคุณนะคะทำให้สิ่ง ที่ยิ่งใหญ่แล้วไม่เคยคิดว่าจะทำได้นะคะ ก็เป็นเรื่องจริงขึ้นมา แล้วก็ภูมิใจที่วัดพระธรรมกายนะคะ ได้ ทำให้ศาสนา พุทธได้เผยแพร่ไปทั่วโลก
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเราได้ยินแต่ว่าศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่นะคะ
ครับ
ในประเทศไทย แต่ของเรานั้นไม่มีในต่างประเทศที่ว่ามีคนศรัทธานับถือมากมายขนาดนี้นะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็
ครับ
<laughs> ดีใจค่ะที่ว่า ศาสนาของเราที่เรานับถือนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นจริงแล้วก็พิสูจน์ได้นะคะ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยัง ชื่นชมแล้วก็ไป ได้ไม่ถึงกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ ส่วนสิ่งที่จะนำไปใช้ ก็คงต้องมีการประสานความร่วมมือในหลาย ๆ ฝ่ายสำหรับในที่ทำงานนะคะ ซึ่งท่านผู้บริหาร และก็เพื่อนร่วมงานจะต้องมี ความเป็นหนึ่งนะคะ และทุกคนก็มีศักยภาพ เราคงจะ ทำตามแนวคำสอนของพระอาจารย์ที่ได้ให้ไว้ค่ะขอบคุณมาก